ทุกคน <laughs> ป้าพาหานมกล่องไม่เจออ่ะ นี่เหงื่อนะ ไม่ได้เอาน้ำราดทำไงดีอะ กะว่า จะออกไป <laughs> โซมเลย กะว่าจะออกไป หลังบ้านอะ แต่ว่าไม่เคยลงไปสักครั้งต้องเอาเชือกมัดกับบันไดแล้วก็ลงไปไม่เคยลงไปอ่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวจะให้น้องเกดถ่ายให้จะปีนลงไปหลังบ้านครั้งแรก จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า อ๋อเหงื่อแตกจะเข้าตาเหงื่อจะ โอเคเราไปหาน้องกันต่อ นี่ทุกคนป้าพามานี่แล้วนะ แล้วป้าพาก็เห็นเหมือนตัวเงินตัวทองอ่ะเขาอยู่ตามน้ำเนี้ยนมกอง เราไม่รู้ว่า นมป่องอ่ะจะไปไกลแค่ไหนอ่ะ นมกอง เมียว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  นมกอง นมกอง โอ้ นั่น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 น่ะบุบบุบตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ปลาหรอกป้าพาว่าหรือไง หรือเป็นปลา น้ำสด นมเปรี้ยวขึ้นมาหาแม่ก่อน นมเปรี้ยวขึ้นมานี่ เร็วหานมกล่องให้แม่ก่อน เร็วขึ้นมา เมียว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 กระโดดขึ้นมา นมสดไปไหนแล้วล่ะ นั่นจากโกก็มา จากโกขึ้นไม่ได้นะลูก นมเปรี้ยวแม่หานมกล่องไม่เจอ นมเปรี้ยวมาช่วยแม่หาก่อนเร็ว นั่นอะไรบุ๊บบุ๊บ นมกล่อง นมกล่องเมียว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  นมกล่อง นมกล่อง ว่าไปไกลแค่ไหนแล้วทุกคนรู้สุดลูกหูลูกตาเลยนะ ถ้าไปไกลกว่านี้ป้าว่าจะทำยังไงล่ะ จะลงยังไงได้เนี่ยมันสูงมากเลยนะ ลงได้ขึ้นไม่ได้อะไม่รู้ว่าตรงนี้มันมันเป็นดินหรือมันเป็นโปร่งไม่รู้ น้องก็ร้องเออน้องอยากขึ้นมาด้วยนะ ขึ้นไม่ได้ลูก น้ำกอง น้ำกองเมียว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  น้ำสด น้องเปรี้ยวช่วยแม่หาก่อน น้องเปรี้ยวไม่ช่วยแม่หาแล้วแม่จะไปหาที่ไหนล่ะ ฮะ แม่จะไปรู้ได้ไงว่าน้องนมกล่องเขาจะไปไหนอ่ะ โอ้ เอาอย่างนี้ จะไปหาตามบ้านอีกที ให้น้องนมมาช่วยหาน้องนมก็ไปอยู่ตรงนั้นซะงั้นน่ะน้องนมมาช่วยแม่ก่อน กระโดดมาอ่า แล้วก็ ขึ้นมาบนหลังคาเหมือนน้องนมเปรี้ยวเนี่ย เร็ว ไอ้จากโกขึ้นไปได้คนเดียว จากโกขึ้นไปได้อ่ะน้องนมทำอย่างนั้นแหละมองน้องซิแล้วก็เรียกหาลูกซิ แบบนั้นแหละถูกแล้ว น้องเปรี้ยวเองมานั่งเฝ้าให้กำลังใจอ่ะ อ่ะน้องนมไปอย่างนั้นแหละ ไปหามาเลยนะ แล้วน้องนมกลับมาหาแม่นะเดี๋ยวแม่จะไปหาทางอื่นต่อ โอเคเราไว้ใจน้องนมได้ค่ะ จากโกต้องเข้าบ้านแล้วจากโกอยู่นอกบ้านนานไม่ได้จากโกไม่มีประสบการณ์รู้ไหมลูก ฮะ จะช่วยแม่หาพี่นมกล่องยังไง จากโกหนา ฮะ ฮะอืมอืม ก็เนาะหาไปข้างหลังบ้านแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปเดินตามหาฝั่งนี้ห้าหลัง ฝั่งนี้ห้าหลังอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่านี่ค่ะ วิธีใช้หม้อครอบหัว แล้วเรียก ทำทุกอย่างเลยตอนนี้กระซิบบอกแมวจรไปหมดแล้วหรือแมวเราไปหมดแล้วมีคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงระบบปิดคะ จริงๆเคยเลี้ยงปิดไปแล้ว และเราก็รู้สึกว่าพอเราเลี้ยงเปิด น้องก็ไม่ไปไหนไกลน้องก็กลับบ้านตรงเวลาใช่ไหมเกด
ใช่
ทุกตัวกลับบ้านตรงเวลาทุกตัวไม่ไปไหนไกล ฮะเสียงใคร เสียงเต้าหวยเก
อ่าเสียเวลาเลย
ไป ก็เพราะว่าใจไม่แข็งพอเพราะฉะนั้นมีพี่คนนึงเขาบอกว่าใจแข็งแข็งโอเค แล้วเราจะเลี้ยงปิดครั้งนี้ถ้าเจอน้องนมกล่องแล้วเราจะเลี้ยงปิดโอเคไหม
<laughs> ไม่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 
นมกล่อง เออดังไหม
ก็ใช้ได้
นมกล่อง
เต้าหวยนะเต้าหวย
เต้าหวยเองไม่ควรร้อง เต้าหวย เต้าหวย เราต้องเอาไปไว้ในบ้านแล้วมันรบกวนคลื่นเสียงฉัน
ไม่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 
เต้าหวย นมกอง
โอ้ยืนสองมือไม่ได้นะ
นมกองวู
จับเร็วมันจะมาถึงลูกระนาดแล้ว
้ เมียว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 
เดี๋ยวมาหาก็หกกระล้มมันจะถึงลูกระนาดแล้วเนี่ย
นมกอง
บอกว่าจะถึงลูกระนาดแล้วไง เอ้าไม่เชื่ออีก
อ๋อก็เบรก
เบรกมันเบรกไม่ได้ไง ไม่ได้จะพูดทำไมสามสี่รอบล่ะ
ไม่มีเบรกเหรอ
เบรกมันกากจักรยานนี่มันห้ากิโลนะเบรกมันเบรกไม่อยู่ถ้ามันโดนน้ำหนักเยอะ
จักรยานจะพังแล้วเกด น้ำกอง
มันจะชนลูกแล้วนะ
ทุกคน ตอนนี้เราออกมาไกลจากบ้านเราแล้วเราจะวนกลับเข้าไปหลังบ้านเราค่ะตอนนี้เบ้าพาถีบจักรยานอยู่ เราจะหาน้องนมกล่องให้เจอเราจะต้องเดินป่าค่ะ ที่จอดจักรยานทิ้งไว้แล้วก็เดินป่ายาวไปน้องเกดบอกนะ ก็ เชื่อน้องเกดใส่กางเกงขาสั้นด้วย เกิดงูกัดขึ้นมาก็ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อน้องกล่องค่ะ ไปกันเลยค่ะ
หาใช้มุมนี้แหละ
ไม่ใช่ตรงนี้มันทางตันแล้ว
ก็ไปทางที่ไม่ตันสิ
ครอบหัวไปด้วยแล้วเรียกสิ
น้องกอง น้องกอง
ดีดีดี
น้องกอง
อ่ะแกลองดูทุกคนตอนนี้ใกล้จะเป็นลมแล้ว หาไม่เจอหรือเธอไม่มี คือประเด็นคืออย่างนี้ เราอ้อมไปข้างหลังไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขากั้นหมดแล้วต้องใช้บันไดหย่อนลงไปอย่างเดียวถ้าเราจะไปจริงๆนะแต่หลังจากที่ป้าพาประเมินแล้วอะ ถ้านมกล่องอยู่หลังบ้านจริงๆได้ยินเสียงป้าพานมกล่องวิ่งมาแล้ว แต่ตอนเนี้ย คิดอยู่สองสามอย่างว่า อาจจะเตลิดเปิดเปิงไปที่อื่น หรือว่า โดนงูกินหรือว่าโดนตัวเงินตัวทองกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออต้องรอดูกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวก็ยังคงหาหาต่อไปน้องกอง น้องกองเมียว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 กองกอง น้องกอง เมียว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  โอเคทุกคน ถึง Papapha จะถอดใจแล้วก็ตาม ในวันนี้นะ แต่พรุ่งนี้เราก็ยังมีหวังอยู่ใช่ไหมชาย เรายังมีหวังอยู่ <laughs> น้องเคสมาแล้ว เหนื่อยมาก ร้อนมากเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงบ่ายสอง หาตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้ว เหนื่อยมากทุกคน ทำทุกอย่างที่ทุกคนบอกแล้วนะ รอดูน้องกลับมาแล้วกัน ว่าน้องจะกลับมาไหม เหนื่อยมากทุกคน สัญญาไง ว่าถ้าเจอน้องนมกล่องครั้งนี้ แมวทุกตัวจะไม่ได้ออกจากบ้าน ไม่ว่าจะร้องโหยหวนขนาดไหน จะให้ตัวหนึ่งที่ออกได้ก็คือเต้าหวยแล้วกัน นอกนั้นไม่ให้ใครออกละ โอเคทุกคนป้าพาไปแล้วนะคะด้วยความอิดโรย ไม่แน่เย็นๆอาจจะออกไปหาอีกค่ะ ดอแดดลมอีกนิดนึงหกโมงเย็นอะไรเงี้ยนะ ไม่ท้อแท้ใจง่ายๆหรอก Fighting ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって。